ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาอัปเดตที่ FC ถามตัวมูซังคิงที่ผมเสียบยอดเองแล้วก็มาลงปลูกแบบ ตั้ง บนดินแล้วก็เอาดินมาใส่ข้างๆปูข้างๆไปเรื่อยๆ แล้วก็พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วผมก็หยุดเนี่ย ต้นนี้ก็เกือบ 2 ปีแล้วที่ผมเสียบข้างนะไอ้เสียบยอด อันนี้เสียบยอดแล้วมาปลูกเนี่ยฮะ ก็จะโตดีหน่อย แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งที่ผมทำแบบ ทุเรียนต้นกระสุนตกก็คือแมลงมันจะกินแต่ มันคือยังไงคือจะมี FC ถามนะว่าผมเจอแมลงไหมคือมันเจออยู่แล้วในการทำอะฮะ แต่อย่างที่ผมบอกว่าแมลงกินอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเขามากมาย ก็คือ น้ำหมักอะอาจใช้บ้าง <laughs> ไม่ใช้บ้าง บางทีผมแทบไม่ได้ใช้เลย แต่ผมจะเน้น ใส่ปุ๋ยทางดินอ่ะบ่อยแค่นั้นเองเติมอาหารทางดินอ่ะบ่อยเนี่ยฮะต้นแรกที่ผมปลูกที่ว่าเอ้ยไม่ใช่ต้นแรกอันนี้ต้น จะโตเท่าต้นแรกแล้วที่ผมเสียบยอดนะ แล้วก็มาปลูกทำแบบ ปลูกแบบยังไงคือตั้งบนดินเดิมอะฮะแล้วก็เป็นต้นที่ผมเลี้ยงมา เนี่ยฮะก็ประมาณนี้แล้วเนี่ย เนี่ยเป็นอันนี้เสียบเองเลยทำเองเสียบเองจากไอ้ต้นแรกที่ผมเอามานี่ฮะที่ผมเอามาซื้อมาแล้วต้นพวกนี้ผมจะเสียบเองทำเองหมด แล้วตอนนี้ผมแต่งกิ่งไปจนเขาเวียนเป็นแบบเป็นฉัตรแล้วนี่ฮะ เวียนเป็นฉัตรแล้วตอนแรกเขาจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ เขาก็จะเป็นแบบทุเรียนที่มันจะเป็นพุ่มขึ้น3-4 ยอดไอตัวมูซังคิงนะที่ผมทำเนาะ แล้วก็ได้แต่งไปเรื่อยๆนะฮะแต่งเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยสูง ทุ่มหัวไปแล้วเนี่ยดู นี่ผมยืนอยู่บนโคกนี่ฮะก็อยู่ประมาณนี้แล้วเนี่ยสูงมาอย่างนี้แล้วนี่ฮะ สุดมือแล้วนี่ครับ ก็ อันเนี้ยถือว่าไวเพราะมันยังไม่ได้2 ปีประมาณ2 ปีนะนี่ฮะ นี่ครับก็เริ่มมีการแตกยอดเรื่อยๆ ช่วงหน้าฝนเนี่ยทุเรียนก็แตกเหมือนหน้าแล้งเอาจริงถ้าเราให้อาหารพอฮะเขาก็มีการแตกยอดแตกอะไรของเขา เรื่อยๆฮะตรงนี้แต่อาหารก็อยู่ที่เราจะเติม เป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเติมได้หมดนะหรือว่าปุ๋ยเคมีเติมได้หมดนะตรงนี้ แต่ก็ผมอยากให้ใช้คืออยากให้เพื่อนเข้าใจเรื่องธาตุอาหารอย่างเดียว ก็คือถ้าธาตุอาหารพอฮะ ต้นไม้มันก็เติบโตได้ดี ก็ธาตุอาหารก็ NPK 3 ตัวแล้วก็จะมีตัว รองอีกก็เป็นพวกจุลินทรีย์ แมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนสังกะสีอะไรก็16 ธาตุ17 ธาตุอะไรเนี่ยแล้วแต่นะเติมเราเติมลงในดินเนี่ยให้ครบเพราะต้นไม้อ่ะเอาจริงอ่ะต้นไม้อ่ะมันจะดูดทางดินมากกว่าทางใบ แต่บางคนก็บอกว่าทางใบมากกว่า ก็แล้วแต่นะแต่ผมไม่ได้พ่นทางใบ แทบไม่ได้พ่นทางใบเลยทุเรียนเนี่ยผมอาจจะนับครั้งพ่นได้ ก็เกือบ2 ปีเนี่ยพ่นไม่เกิน5 ครั้งอะที่ผมทำนะก็เป็นพวกน้ำหมักพวกอะไรพวกเนี้ย นี่ฮะยอดก็เดินปกติ บางครั้งที่ FC ถามผมบางทีเขาก็บอกเอ้ยเรา ผมไม่ได้ถ่ายต้นงามๆมีแต่ต้นเก่งๆกลางๆมาเลยก็ผม บอกแล้วผมตอนแรกผมเลี้ยงด้วยระบบอินทรีย์มาแบบ คือเดินทางอินทรีย์มาแบบเต็มร้อยตอนนั้นแล้วตอนเนี้ย ผมจะมาเดินทางสายกลางก็เติมธาตุอาหารทางดินให้ครบแค่นั้นเองเนี่ยต้นก็มีขยาย ธาตุอาหารทางดินก็จะได้จาก ตัว NPK บ้างอันนี้แต่ผมก็ไม่ใช้ยาเคมีเหมือนเดิมอันนี้คือทางสายกลางที่ผมจะเดินแล้ว เพราะว่าบางครั้ง การทำแบบอะไรสุดโต่งไปเลยเนี่ย มันก็จะ ยากหน่อยแต่ว่าถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้จนมีลูกนะ แต่ว่าการขายกันอะไรอ่ะผลผลิตที่เราจะตอบโจทย์ มันอาจจะน้อยบ้างนะตรงนี้ แต่ต้นทุนผมบอกได้เลยลดได้ 100% ลดได้มากลดได้มากเลยฮะ จากเดิมที่เพื่อนๆทำเนี่ยอาจจะเยอะแต่ผมมันลดได้เลย เพราะเราไม่ต้องไป ใช้อะไรอย่างที่เขาใช้มากมาย มันก็ไม่เปลืองเนี่ยต้นนี้ฮะที่FC ถามบางทีก็ ถามเรื่องแมลงเนาะว่า เราจะดูแลแบบไหนจัดการยังไงอันนี้ฮะ การแฝงลูกเหม็นมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่เอาจริงมันไม่ได้ช่วยได้ 100% หรอกผมบอกเลยกันอาจจะประมาณสัก 70% อาจจะประมาณสัก 20-30% ช่วยได้บ้างแต่ อยู่ที่เราปรุงดินเติมอาหาร ตลอดนี่ฮะ ผมก็ใส่มูลวัว หมักบ้างเหมือนกันนี่ก็ใส่มูลวัวหมัก ปุ๋ยตอนนี้ที่เติมก็ ผมก็บอกหมดนะผมใส่อะไรผมก็บอกหมดตอนนี้ผมก็มาเติมตัว633กับ ตัว ตัวทองรสนะก็มาเติมธาตุอาหารบ้าง เดี๋ยว แล้วก็ตัวหนึ่งอินทรีย์ผมใช้ประจำเนี่ยฮะ เขาจะทำให้ใบพวกนี้มันแข็งแล้วก็สู้เรื่องแมลงได้ ถ้าเพื่อนอยากพ่นก็พ่นได้นะเดือนนึงอาจจะ2 ครั้ง3 ครั้งเป็นพวกน้ำหมักอะฮะธาตุอาหารรวมก็คือเป็น จุลินทรีย์เป็นตัวแร่ธาตุอาหารนะฮะทางใบแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนสังกะสีโมลิบดีนัมอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะ ตัวนี้ก็คือจริงๆอ่ะเราไปดูในแบรนด์ที่เขาทำพวกธาตุอาหารรวมก็ได้แล้วก็มาใช้ได้เนี่ยฮะตอน จนทุกวันเนี้ยไอ้ต้นเนี้ยมันก็โตท่วมหัวไปแล้วเนี่ยสูงมากไปแล้วด้วยนี่ฮะโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรมากเลยกระสุนตกก็คือแมลงปีกแข็งกินกันตลอดเลยกินกันแบบหูเป็นร้อยๆตอนคืนที่ผมมานะใบอย่างนี้ตลอดเลย แต่เขาก็โตของเขาไปได้เรื่อยๆถึงบอกใบเขาเยอะใบไหนเสียเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่แต่มันอาจจะไม่สวย มันอาจจะเป็นสภาพเก้งๆก้างๆและดูแบบไม่มีมืออาชีพเลยแต่ผมลดต้นทุนของผมได้มากที่สุดเท่าที่ผมทำได้แล้วทุเรียนก็มีลูกกินเหมือนที่เขาทำทั่วไปแล้วก็อร่อยด้วย ผมการันตีได้ว่าอร่อยแน่นอนตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้ไปใช้อะไรเร่งมากมายแต่ผมทำแล้วผมภูมิใจ ผมก็ทำในแนวของผมนะก็จะเดินแบบเดิมแล้วก็ แต่จะเติมธาตุอาหารให้มากที่สุดแล้วก็ ยาเคมีก็ไม่ใช้เหมือนเดิมทั้งส่วนบนส่วนล่างผมจะไม่ใช้ถ้าจะเอาจริงผมก็จะใช้พวกน้ำหมักที่ทดลองหมักดู แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใช้บ้างถ้ามันระบาด น้ำหมักนะแต่ว่ามันก็เป็นทั้งปุ๋ยทั้งอะไรด้วย ก็พวกพอดอ7พวกอะไรเงี้ยหมักนี่ฮะอันนี้ทุเรียนต้นใหญ่ของผมก็ ตัดยอดไปแล้วแหละตัดยอดไปตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ฮะตัดยอดไปแล้ว เนี่ยใบก็ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนสายเคมีจ๋าผมบอกได้เลยแมลงก็มีแต่ผมใส่แต่ปุ๋ยทางดินลดต้นทุนได้มากแล้วก็ มาเติมตัวปอเทือง ที่ผมมาใช้เนี่ยฮะผมมาใช้ปอเทือง แล้วก็จะมีไมโครเลซ่าด้วยครับนี่ฮะมันจะมีไมโครเลซ่าจากรากของปอเทืองเนี่ยฮะมันจะเป็นแบบ ขาวๆไม่กลมๆเนี่ยมันจริงๆในดินเรามีเห็นไหมเนี่ยไมโครเลซ่า ที่เพื่อนๆต้องไปซื้อต้องอะไรอ่ะ มันมีอยู่ในพืชตระกูลถั่วอยู่แล้วแล้วจริงๆมันมีอยู่ในดินอยู่แล้ว เราแค่เข้าใจระบบแล้วก็เอามาใช้นะเราไม่ต้องไปหามาเติมหรอกครับเราเอาพวกนี้มาปลูกมันก็สร้างขึ้นมาเอง มันก็คือธรรมชาติไอตัวที่เราซื้อเขาก็ต้องเอามาจากธรรมชาติเหมือนกัน เห็นไหม เนี่ยฮะ เนี่ยขาวๆเนี่ยคือไมโครเลซ่าธรรมชาตินี่ฮะ ถ้าเอาจริงมันมีหมดแหละพวก GNC พวกอะไรที่ซื้อเนี่ย มันเปลืองตังค์เราเปล่าๆเราก็ทำในรูปแบบของเราให้มันประหยัดแล้วกันมันทำได้นะไม่ว่าทุเรียนใหญ่ทุเรียนโตนะมันทำได้หมดนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นทุเรียน3 ปี 4 ปี 4 ปีละ4 ปีเข้า5 ปีมี สูงอย่างนี้นะตอนแรกอะโซนเนี้ยจะโดนยางบัง เพราะฝั่งเนี้ยเขาเป็นป่ายางตอนนี้ก็เป็นทุเรียนแล้วเหมือนกัน เป็นทุเรียนเหมือนผมเลยเนี่ยฮะ <laughs> ทุเรียนเขาก็โตดีนะฮะแต่อันนี้ก็เขาก็เดินทางสายกลางเป็นอินทรีย์เคมีเหมือนกันเห็นไหมโตดีเหมือนกันแป๊บเดียวแต่ดินเขาสูงที่เขาจะสูงกว่าของผม มันจะน้ำขังตอนช่วง2 ปีที่แล้วแล้วผมก็เพิ่งมาทำรางอย่างเงี้ย ตอนนี้ทุเรียนผมก็ปลอดภัยแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วระบบ เรื่องน้ำหายไปแล้วนะฮะ โครงสร้างซีกนี้ก็จะมีหายไปบ้างนะฮะที่โดนแดด โดนยางบังในช่วงหนึ่งแต่พอขึ้นไปแล้วมันก็จะดีนี่ฮะ แต่กิ่งไม่ได้ใหญ่โตมากมายของผม มันก็ค่อย ใหญ่ไปต้นมันก็ ไม่ได้โตแบบอวบๆโตแบบแกนๆไปเรื่อยๆแต่ผมชอบอย่างนี้เพราะว่ามันจะสร้างแก่นมากกว่าสร้างเนื้อภายนอกถ้าเราจะเร่งให้อวบก็ได้แต่ ถามว่ามีลูกก็ดีแต่ว่าเวลามันป่วยมันก็จะป่วยเร็วแค่นั้นเองแต่พวกเนี้ย เวลามันป่วยมันอาจจะป่วยแค่เฉพาะซีกเฉพาะจุดเราพอเอาอยู่เพราะว่า มันจะมีแก่นมากกว่าเนื้ออวบๆไอตัวเนื้ออวบๆอ่อนๆเนี่ยพวกไอ้ท็อปพวกอะไรเงี้ยมันจะเข้าง่ายแต่ถ้าเนื้อแกนๆน่ะมันอาจจะกินแค่เปลือกแล้วพอเวลาจุดหนึ่งมันหายไปเอง <coughs> เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะที่เคยเป็นท็อปเนี่ย เนี่ยมันเพราะนั่นมันก็รัดเนื้อไปเต็มเนี่ยฮะเป็นท็อปที่โคนอยู่หย่อมนึงพอถึงเวลามันก็หาย แล้วก็ดูแลปกติก็ไม่ได้ใช้อะไรก็ทำน้ำด่าง คือเอาพวกปูนพวกอะไรใส่มั่งไตรโคเดอร์มาผมไม่ได้ใช้เลย เอาจริงผมไม่ได้ทำใช้เลยพวกไตรโคเดอร์มาพวก สังเคราะห์แสงพวกอะไรเนี่ยไม่ได้ใช้เลย ก็ถามว่ามันก็ได้นะก็อยู่ที่เรา เข้าใจบริบทของมันแล้วก็ค่อยๆดูแลนี่ฮะ ในพื้นที่อันนี้ก็มา อัปเดตตัวทุเรียนมูซังคิง เนาะที่เสียบ ยอดเองกับมือเลยนี่ฮะต้นประมาณนี้แล้วนี่ครับ ก็โตปกติก็มีการแตกยอดแตกอะไรปกตินี่ครับ สวยเป็นฉัตรสวยแล้วเนี่ย ถือว่าโอเคฮะผมว่าใช้ได้อยู่ผ่านแล้ว ก็รออีกสัก2 ปีอาจจะ มีดอกมีลูกให้เห็นอาจจะ รุ่นเดียวกับต้นแม่ที่ผมเอามาทำพันธุ์ที่ผมซื้อมาต้นแรกนะ อันนั้นอาจจะโตไม่ดีเพราะว่ามันเกือบตายมาแต่ไอ้พวกเนี้ยโตดีแล้วดูโครงสร้างมันสวยแล้วเนี่ย โครงสร้างมันสวยมากแล้ว เขียวใช้ได้อยู่ ก็เนี่ย ประมาณนี้มาอัปเดตให้ทาง FC ที่ติดตามเนาะแล้วก็ ถ้าติดตามผมแล้วจะเข้าใจที่ผมทำทุเรียนมาเนี่ยผมไม่ได้ทำสวยๆ เลยบอกได้เลยผมไม่ได้ทำแบบสวยๆยอด สวยๆใบใหญ่ๆให้เพื่อนๆเห็นเลยผมทำในสไตล์ของผมแต่ถามว่าการเดินยอดก็เป็นอย่างเงี้ยทุกพื้นที่แต่ไม่ได้เขียวปึดไม่ได้เขียวปี เขียวแบบปกติเขียวเรื่อยๆเขียวธรรมชาติอย่างที่ผมพยายามทำแต่ถามว่าจะเอาเขียวปึ๊บได้แต่ตังเราต้องเติมเข้าไปให้มันเขียวแต่เขียวแล้วมันล่อแมลงก็ต้องซื้อยาแมลงมาเขียวแล้วมัน จะเกิดโรคง่ายเพราะต้นมันอวบมันมีแต่ คล้ายๆว่าสาวสวยแต่เปลือกกันเนาะเหมือนเขาว่า ประมาณไม่ได้ไปว่าประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเลยเป็นดราม่าอีกคือเหมือนเปรียบเทียบไปฟังคืออาจจะแลดูสวยภายนอกแต่ข้างในแบบพอเวลาเอาออกมาแล้ว ล้างออกมาแล้วเนี่ยแลจะไม่มีอะไรตรงนั้นฮะ ก็เลยอยากทำถ่ายทอดออกมาในแนวของผมผมก็ทำอยู่ประมาณนี้ ทำให้แบบให้เห็นว่าไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากทุเรียนต้นหนึ่งเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งเขาก็กินปุ๋ยกิน อาหารเหมือนต้นไม้ทั่วไป น้ำ ก็ให้ปกติแค่นั้นเองนี่ฮะ ก็พยายามทำให้เห็นแล้วก็มันก็ออกมาในรูปแบบของผมในสไตล์ของผมเนี่ยฮะก็ผมก็ไม่ได้ไปตามใครไม่อยากไปเหมือนใครแล้วก็ทำในแนวของผมใครเดินตามผมก็ อาจจะเห็นอะไรเยอะแล้วก็อาจจะไปคิดเองทำเองแล้วก็อาจจะลดต้นทุนได้เยอะแล้วก็อาจจะปลูกได้รอดเยอะผมก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามตลอดนี่ฮะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยโควิดก็อยากให้เพื่อนระวังตัวด้วยฮะช่วงนี้มันระบาดหนักมากเนาะมันก็ ต้องช่วยกันแล้วแหละเพราะว่ามันขึ้นทุกวันแล้วก็ หลายๆอย่างแฟนผมก็เป็นพยาบาลอยู่ก็เหนื่อยเนาะเห็นแต่ละคนอะไรพวกนี้นะ ก็พยายามดูแลตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ พยายาม อยู่ในจุดของเราอย่าไปรวมกลุ่มอะไรมากมายเท่าที่ทำได้ฮะก็ประมาณนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งคลิปครับสวัสดีครับ